นี้พามาดูมุมผักสวนครัวมุมเล็กๆหน้าบ้านนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้กระถางนะคะ เป็นทางเลือกสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยหรือพื้นที่ในเมืองนะคะ ก็สามารถเลือกปลูกในกระถางได้นะคะ มีผักอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้ก็จะมีนี่ค่ะต้นหอมนะคะ ก็จะเป็นต้นหอมแบ่งนะคะ ซึ่งก็มีสองกระถางนะคะ ซึ่งกระถางนี้เราก็ตัดไปไปรับประทานแล้ว ตอนนี้ก็กำลังงอกออกมาใหม่นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็น watercress นะคะ watercress ก็คือใช้กิ่งในการปักชำนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นผักขะแยงนะคะ ผักขะแยงซึ่ง ปักชำไปประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะคะ ตอนนี้ก็กิ่งยาวพร้อมที่จะขยายพันธุ์หรือว่าเก็บไปรับประทานได้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีต้นปูเล่นะคะ เป็นแขนงปูเล่ที่ปักชำไว้นะคะ ผักขะแยงก็จะมีอยู่สองกระถางนะคะ อันนี้ก็ปักชำไปเหมือนกันนะคะ มีติดดอกด้วยนะคะสำหรับผักขะแยง ถัดมานะคะก็จะเป็น ผักแพรวนะคะ ผักแพรวก็มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์นะคะ ซึ่งผักแพรวก็จะขยายพันธุ์ได้ง่ายโดยการปักชำกิ่งเหมือนกันนะคะ นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็น ไวท์มิ้นท์นะคะ ไวท์มิ้นท์ก็คือกลิ่นหอมมากนะคะ ไวท์มิ้นท์ก็จะมีอยู่สองกระถางนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นกระถางหอมแบ่งนะคะ ซึ่งก็จะเป็น พืชผสมผสานก็มีทั้งหอมแบ่งแล้วก็มีทั้งผักแพรวนะคะ ในกระถางเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ กำลังติดนะคะ สวยๆแบบนี้กันเลยนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นผักแพรวนะคะ ผักแพรวนะคะ เป็นผักที่ขยายพันธุ์ได้ง่ายนะคะ ก็เลยจะขยายพันธุ์ ไว้เยอะๆนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นการปักชำกิ่งนะคะ ประมาณห้าวันนะคะ ก็ติดแล้วนะคะ สำหรับผักแพรวนะคะ เป็นเป็นมุมเล็กๆหน้าบ้านนะคะ เป็นมุมผักสวนครัวนะคะ เป็นทางเลือกนะคะ สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยนะคะ ก็สามารถปลูกได้นะคะ ปลูกผักตามที่เราชอบนะคะ เรารับประทานผักชนิดไหนนะคะ เราก็สามารถปลูกได้เลยนะคะ เป็นมุมสวยๆแบบนี้กันเลยนะคะ สำหรับผักชนิดต่างๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ